สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมคลิปนะครับผม มื้อนี้จะมาบอกวิธีนะครับ การดักสัตว์นะครับผม ดักสัตว์ไม่ว่าจะเป็นอีเห็น หมูหมากาไก่ได้เบิดนะครับ ง่ายๆครับผมแบบนี้นะครับผม เป็นตาข่ายที่ไว้สำหรับ ดักปลานะครับผมที่ไว้สำหรับกัดอยู่น้ำแม่น้ำซีนะครับ อยู่ใต้เขื่อนเฮาสำหรับกัดปลานะครับผม ก็บ่ได้ใช้แล้วก็เอามาเฮ็ดแบบนี้นะครับผม รับรองได้ตัวครับผม ง่ายๆเลยครับผมนี่ ผาดใบอ้อยจั่งซี้แหละครับผม นี่วิธีง่ายๆครับผมพี่น้อง นี่ครับ ผาดไปแบบนี้แหละครับเป็นยาวไปเลยครับผมนี่ นี่เท่ากับตอกลักนะครับผมเพื่อความแข็งแรงนะครับ นี่ครับ นี่ส่วนมันเท่ากับปล่อยไว้น้ำพื้นจังซี่แหละครับเห็นย่อนๆไว้นะครับผมบ่ต้องเฮ็ดตึงนะครับผมส่วนมัน นี่ ตัวเชือกขาวมันนี่นี่ เท่ากับพาดไว้น้ำ ใบอ้อยนะครับผม พาดไว้จังซี่เลยครับผมพี่น้อง ง่ายๆครับผมเฮ็ดไว้ เวลาสัตว์มามันมา มาแลนพาหรือย่างไปมันจะตำนะครับตำแล้วมันก็จะพันนะครับผมมันก็จะดินมันก็จะพัน ติดนะครับผมง่ายๆครับผม รับรองได้ตัวแน่นอนครับผม นี่ครับ เห็นแบบนี้แหละพี่น้องง่ายๆครับผม นี่เป็นกระตะไคร่ดักปลานะครับเขาก็เอามาประยุกต์ใส่นะครับผมที่ย่อนๆไปครับผม ขอให้มีตัวนะครับผม อันนี้ผมก็เห็นห้อยมันแล้วล่ะครับผม เห็นห้อยมันก็เลยเอามาดัก มันต้องมีมือใดมือหนึ่งถือแล้วครับบ่เกินอาทิตย์หนึ่งดอกถ้ามันมีตัวนะครับ มันต้องมาหากินนะครับผมเพราะว่าข้างล่างนี่เป็นเป็นสานะครับอยู่อยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง นี่อยู่ใต้นี่เป็นสานะครับ มีห้อยเท้าห้อยตีนมันอยู่ครับผมนี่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 ห้อยตีนมัน นี่เลยครับ เป็นยังไงครับพี่น้อง นี่นี่คือห้อยตีนนี่เห็นนะครับผม นี่ครับ มันก็ยังย่างผ้าให้ผมไปนี่แหล้วครับนี่ ไปหาสาหน่วยนั่นนะครับ อันนี้ด้านบน ด้านบนหัวไห้ของผมก็จะเป็นสระนะครับ ก็เป็นสระให้กันมันก็จะหากินอยู่นี่แหละครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นขั้นแดนนะครับขั้นแดนนี่ก็เป็นปลามั่น มันก็จะออกมาหากินนะครับผม ออกมาหากินหนูหากินน้ำนะครับ หากิน หมดแมงแมลงปวกไปจังซี่แหละครับผม นี่ห้อยหมานะครับห้อยหมานำห้อย นำกินเห็นนะครับห้อยตีนหมานะครับ นี่ครับจะเป็นหม่องนอนมันครับ จะเป็นหม่องนอนของมันนะครับ เป็นจะเป็นอุ้มเพกนะครับ อุ้มเพกอุ้มโจทนะครับ แล้วก็จะมีโพ่นปวก จะมีโพ่นปวกอยู่นี่นะ นี่แหละครับ เป็นหม่องที่มันจะมาอยู่นะครับ นี่พี่น้องผมจะพามาเบิ่งห้อยมันนะครับ ห้อยมันมาขวดกินปวกนะครับ นี่นะครับเป็นยังไงครับ จังบ่พี่น้อง จังบ่ครับ นี่ครับปองมันนะครับผม ขี่มันก็มีนะครับบ่ต้องห่วงพี่น้องถ้าขอให้เดินผ่านนะครับ ขอให้มันขอหอนขอให้เวลาที่มันมานะครับ ขอให้เวลามันมา สัตว์แนวนี้จะบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ มันจะวนเวียนกลับมาหม่องเก่านะครับ แต่ผมรับรองว่ามันนอนอยู่นี่แหละครับผม มันได้ยินเสียงผมมาตัดหญ้านะครับ มัน มันก็จะหนีนะครับ เพราะมันเป็นเป็นแปลนนะครับ นี่ครับ นี่ เป็นปล่องมันเที่ยวนะครับ พี่น้อง นี่ ตรงข้างล่างนี่ก็จะเป็นสระน้ำนะครับบ่พลาดแน่นอนครับ ขอให้มีตัวนะครับมันจะมาบอกวิธีพี่น้องเฮ็ดง่ายๆนะครับ ผม นี่ครับง่ายๆครับ พี่น้องตอกหลักอยู่หันหม้องนะครับ เฮาก็กัดมานะครับ ส่วนหนึ่ง ส่วนเสือกนี่เฮาก็พาดไว้นะครับ ผม พาดไว้กับใบอ้อย ส่วนปลายเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้แหละครับเฮ็ดหย่อนๆไว้ยามสัตว์มามันก็จะหมุนนะครับพอหมุนมันก็จะติดเลยครับผม นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมโปรดติดตามนะครับผม เดี๋ยวผมจะมารายงานข่าวต่อไปนะครับผม ว่าสิได้ตัวหรือบ่ได้ตัวเนาะครับ พี่น้องเฮาครับสวัสดีครับ